So good.
So good, I got you.
I got you.
Wow, I feel good. I knew that I would know. Yeah, I feel good. I knew that I would know. Oh yeah, so good, so good. I got you.
Wow, I feel nice. Like a sugar and spice, baby. I feel so nice. Like a sugar and spice, baby. So nice, so nice. I got you.
When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. Yeah.
And when I hold you in my arms, no other can do no wrong.
And I feel
Yeah.
like sugar and the pie.
I feel so nice, like a sugar and a spice, baby. So nice.
So nice, I got you.
I got you.
Huh? Dum da dum dum da dum dum da dum da dum da dum dum da dum dum da dum da.
When I hold you in my arms, I don't want you to do no wrong.
When I hold you in my arm, pick my left hand. Do you know how
You I feel nice, like a sugar and a spice, baby.
I feel nice, like sugar and spice.
So nice, so nice, I got you.
So nice, so nice, I got that you.
So good,
So good, I got that
so good, I got her.
you. Go, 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 go.
So good ยอดเยี่ยมมากครับทั้งคู่เลยนะครับทั้งน้องนั้นน้องเก่งนะครับเอาละครับคุณโจยบอยผมรู้ว่าคุณหนักใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผ่านไปก่อนนะครับคุณก้องสหรัฐครับว่าไงครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องลีลาความ entertain ดูแลสนุกนะครับ น้องเก่งนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของน้ำเสียงเข้ากับเพลงเพลงนี้ผมว่าคุณนัทครับ
ขอบคุณคุณก้องมากครับ คุณสแตม
คือทั้งสองคนเป็นนักร้องที่ไร้ขีดจำกัดทั้งคู่นะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าเพลงยาวกว่านี้อีกสัก5 นาทีเขาก็ยัง ปลิ้นออกมาได้เรื่อยๆนะฮะดังนั้น skill ผมว่าเท่ากันนะฮะ ต้องมาลงกันที่สไตล์แล้วนะฮะ
ครับผมก็
ก็ ทั้งคู่ก็ทำได้ดีทั้งคู่ผมว่า ถ้าให้ผมว่าครีเอทีฟคุณเก่งน่าจะล้ำนิดนึง
ขอบคุณคุณสแตมครับ คุณเจนนิเฟอร์คิมครับ
คู่นี้เป็นคู่ชกที่ คือดูแล้วสนุกมากนะมันมาก คุณเก่งกับสองคนนี้ถ้าเปรียบเป็นนักมวย คุณเก่งจะ footwork สวย แจ๊บดี ท่าชกสวย แต่ว่าคุณนัทเนี่ย นิ่ง ๆ สุขุม ค่อยๆค่อยๆคิดก่อนที่จะชก แต่เวลาชกแล้วลงไปน็อกเหมือนกันนะคะ แล้วเสียงของเขาคุณได้ใจดิฉันไปเต็ม ๆ เลยคนนี้
อย่างนี้เขาเรียกใช้หัวชกนะครับ คุณปอนครับ
สำหรับ นัทเนี่ย ผมประทับใจมากเพราะว่าฟังเสียงเนี่ยวิธีการร้องอะไรเขาเนี่ยเหมือนพวกนักร้องอินเตอร์เลย
ครับ
นะดูแล้วรู้สึกว่าแบบอยากให้นักร้องเมืองไทยเนี่ยมีอย่างเงี้ย เยอะๆ นะ ส่วนเก่งเนี่ยเขามาแบบ อีกแนวหนึ่งเลยคือมาแบบมี ครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งที่เขาแสดงออกมามันเกินกว่าที่เราจะคาดคิดอะว่าเขาออกมาแล้วเขาจะร้องอย่างเงี้ยเขาจะร้องโน้ตเนี้ยนะฮะซึ่งทำได้ดีมาก สองคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแนวทางเนี่ยคนละแนวแต่ว่ามา battle กันแล้วดูสูสีมาก
เอาละครับมาถึงคุณโจยบอยแล้วนะครับ ว่าไงครับ
ตอนตัดสินใจซื้อบ้านยังไม่ยากเท่านี้ ตอนนี้ยากมากนะครับเพราะว่าสองคนนี้คือ น่าจะเป็นเสียงเหมือนคู่เอกในทีมผม ที่ไม่มีใครในทีมเหมาะสมที่จะเจอกันเท่านี้มาก่อน แล้วมันก็ยากมากๆเสียงทุกอย่างที่ได้ซ้อมกันไว้แล้วทำได้เกินทั้งคู่เลยอะ คือไม่เหมือนกับตอนซ้อมทุกคนปล่อยออกมาจนเมื่อกี้นั่งงงตะลึงอยู่แล้วก็ ยากมากๆนะน้องสองคน เป็นน้องรักทั้งคู่ด้วยแบบว่า ถูกใจทั้งคู่เลย แต่ ไหนๆจะไปได้คนเดียวก็ ขออนุญาตส่ง เก่งเป็นตัวแทนของทีมไปแล้วกันครับผม
ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับ เก่งทั้งคู่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ